จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลำโพง JBL Boombox สาม และลำโพง JBL Charge ห้า ที่เราเห็นกันอยู่นี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ซึ่งตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วกับลำโพง JBL Boombox สาม Wi-Fi และลำโพง JBL Charge ห้า Wi-Fi ที่ทำให้ลำโพงพกพาล้ำขึ้นอีกขั้น การันตีด้วยรางวัล Red Dot Award สองพันยี่สิบสาม และรางวัล ไอ เอฟ Award สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mahajak Channel ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโบแว่นนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับลำโพง JBL Boombox สาม แล้วก็ลำโพง JBL Charge ห้า ที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ทำให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้าน โดยที่ดีไซน์ทั้ง สอง ตัวนี้ยังคงเอกลักษณ์ของลำโพง JBL Boombox สาม และ JBL Charge ห้า ไว้อย่างครบถ้วนนะครับ แต่ว่ามีจุดที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือสัญลักษณ์ Wi-Fi ที่บริเวณ Base Radiator เป็นสีทองสะดุดตาเลยครับ แล้วก็ปุ่มรูปหัวใจอันนี้เดี๋ยวไว้ช่วงท้ายจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสามารถทำอะไรได้ น้ำหนักของ JBL Charge ห้า Wi-Fi อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม และน้ำหนักของ JBL Boombox สาม Wi-Fi อยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด กิโลกรัมนะครับ ลำโพงทั้งสองตัวนี้มีไมโครโฟนตรวจจับเสียงสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับ เพื่อปรับจูนเสียงให้เหมาะสม ได้เสียงที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน โดยปกติแล้วลำโพง JBL แบบพกพาจะใช้งานร่วมกับ JBL Portable App นะครับ แต่ว่าทั้ง สอง รุ่นนี้ใช้งานร่วมกับ JBL One App ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับลำโพง JBL ที่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเราเข้ากับ Wi-Fi จากนั้นก็เข้าไปที่ JBL One App ทำการเปิดเครื่องลำโพงที่เราต้องการเชื่อมต่อ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว ตัวแอปจะมี pop-up ขึ้นมา ให้เรากดที่ปุ่ม Connect นะครับ หลังจากนั้นตัวแอปจะให้เราทำการยืนยันตัวลำโพงที่เราต้องการเชื่อมต่อ โดยการกดปุ่มที่รูปหัวใจ โดยมีจุดสังเกตที่ไฟกระพริบสีเขียวที่ด้านบน เมื่อเราทำการยืนยันลำโพงเรียบร้อย ตัวแอปจะให้เราใส่รหัส Wi-Fi เมื่อเราใส่รหัส Wi-Fi เรียบร้อย ตัวแอปจะทำการเชื่อมต่อนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เรารอสักครู่ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในแอปเราสามารถสตรีมเพลงผ่านสมาร์ทโฟนได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น AirPlay Alexa Multi-Room Music Chromecast Built-in แล้วก็ Spotify Connect และมี Equalizer ให้เราสามารถปรับ อี คิว ได้ตามความชอบได้เลย และยังมีฟังก์ชัน Moment ก็คือปุ่มหัวใจที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ คือเราจะสามารถเซตเพลงที่เราชื่นชอบได้จากตรงนี้เลย ให้กดไปที่ Set Up Moment นะครับ กดปุ่มบวกที่หน้า Create Your Moment เลือกแอปที่เราต้องการ โดยผมจะเลือกไปที่ TuneIn ซึ่งเป็นแอปสถานีวิทยุออนไลน์ที่สามารถฟังได้ทั่วโลกนะครับ จากนั้นกดไปที่ TuneIn อีกครั้งเพื่อเลือกสถานีที่จะฟัง จากนั้นกดที่สถานีที่เราเลือกในส่วนของ Station อีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย สามารถกดปุ่มหัวใจบนตัวลำโพง เพื่อเรียก moment ของเราขึ้นมาฟังได้ทันทีเลยครับ
มันอยู่ในทุกนาที
ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของการเชื่อมต่อลำโพงผ่าน Wi-Fi กันนะครับ โดยลำโพงทั้ง สอง รุ่นนี้ใช้ Wi-Fi เวอร์ชันหก ทำให้การสตรีมเพลงนั้นมีความเสถียร ช่วยให้การส่งข้อมูลรวดเร็วขึ้น ฟังเพลงแบบไม่มีสะดุด โดยความละเอียดสูงสุดของไฟล์เสียง และเรายังสามารถสตรีมเพลงจากสมาร์ทโฟนไปที่ลำโพงได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพียงแค่เราใช้ Wi-Fi ที่เป็นวงเดียวกันกับลำโพงเท่านั้น และยังสามารถใช้งานแบบสเตอริโอ สองจุดศูนย์ ที่สามารถ calibrate เสียงได้อีกด้วย โดยเราสามารถจับคู่ลำโพงรุ่นเดียวกันที่เชื่อมต่อกับ เจ บี แอล One App ไว้แล้ว ด้วยการกดปุ่มที่เป็นรูปลำโพงที่อยู่ด้านบนตรงนี้ เมื่อกดเข้ามาแล้วให้เราเลือกกดที่ปุ่ม Create Group ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวแอปจะให้เราเลือก Set Up เป็น Stereo นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม Set Up ตรงนี้จะมี Pop Up ขึ้นมาแจ้งเราว่าจะทำการ Calibrate เสียงนะครับ เราสามารถกด Continue เพื่อให้ตัวแอปทำการ Calibrate เสียง โดยผมเลือกไปที่ปุ่ม Continue เพื่อทำการ Calibrate เสียงแล้วกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปตัวแอปจะบอกให้เราวางลำโพงไว้ในจุดที่เราต้องการ แล้วก็หันหน้ามาที่ผู้ฟังนะครับ เมื่อเราวางลำโพงไว้ในจุดที่เราต้องการเรียบร้อยให้เรากดไปที่ปุ่ม next ตัวแอปจะเริ่มทำการ Set up Stereo และ Calibrate เสียงนะครับ ขั้นตอนของการ Calibrate เสียงต้องให้แน่ใจว่าในห้องของเรานั้นเงียบที่สุดนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นสำหรับ JBL Boombox สาม Wi-Fi ยังสามารถเล่นเสียงในแบบ Dolby Atmos Music ที่ให้เสียงแบบ สาม มิติทำให้ได้มิติที่โอบล้อมมีความกว้างมากขึ้นทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบน และอีกหนึ่งข้อดีของการสตรีมเพลงผ่านลำโพง Wi-Fi ก็คือเราสามารถดูคลิปวิดีโอต่างๆ บนอุปกรณ์ของเราได้ โดยที่ไม่รบกวนการสตรีมเพลง ในส่วนของการใช้งานผ่านบลูทูธก็ยอดเยี่ยมนะครับ เพราะว่าทั้ง สอง รุ่นนี้ใช้บลูทูธ ห้าจุดสาม ที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้อย่างเสถียร แบตเตอรี่ของทั้ง สอง รุ่นนี้ก็อึดมากๆนะครับ โดยพี่ใหญ่อย่าง JBL Boombox สาม Wi-Fi ใช้งานได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ JBL Charge ห้า Wi-Fi ใช้งานได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกเจ็ด ก็คือกันน้ำลึก หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาที เอาไปเปิดที่ไหนก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับราคา JBL Boombox สาม Wi-Fi อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท และ JBL Charge ห้า Wi-Fi อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หาซื้อได้แล้วที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้านสาวซิตี้ทุกสาขา ดับเบิลยู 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 ดอท มหาจักร ดอท คอม และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่คุณซื้อไปนั้นเป็นของแท้ อย่าลืมสังเกตที่สติ๊กเกอร์มหาจักร plus ที่แปะอยู่ที่หน้ากล่องนะครับ และสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมาย รวมถึงการรับประกันสินค้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโบแว่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ